สวัสดีครับยังอยู่กับพีทเช่นเคยนะครับในช่องพีทพาชมรถยนต์มือสองนะวันนี้ก็ ถือโอกาสมาอัปเดตนะครับมาอัปเดตสต็อกรถ นะไม่ว่าจะเป็นกระบะ 4 ประตู 2 ประตูตัวเตี้ยตัวสูงหรือแม้กระทั่งรถ PPV นะ เอาแค่โซนเดียวนะครับผมจะอัปเดตให้ดูก่อน นะรถน่าใช้รถเด่นประจำสัปดาห์ ราคาย่อมเยา นะเริ่มจากคันนี้ไปเลยนะครับคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo ปี 2019 นี่ อันนี้ปี 19 นะครับ ไมล์แค่ 23,000 นะไมล์แค่ 23,000 นะครับตัวนี้มีหลังคาแคริบอยเป็น 4 ประตูตัวเตี้ย นะครับ เป็นตัว E นะมีล้อแม็กนะครับเป็นตัว E ตัวนี้ราคาอยู่เพียงแค่ 510,000 บาทนะครับ 510,000 บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ล้นๆฟรีดาวน์ นะครับออกรถ0 บาทได้ cover แม้กระทั่งประกันรวมได้หมดนะครับ คือไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอื่นนะครับก็คือจัดรวมไปยอดได้เพราะยอดมันจัดได้เยอะได้สูงอยู่แล้ว นะราคาขายค่อนข้างต่ำ สภาพสวย นะครับ คันนี้ใครสนใจรถ4ประตูมีหลังคาแคริบอยสวยๆแบบนี้ ราคา ไม่แพงปีใหม่ไม่น้อยนะครับ แนะนำคันนี้นะครับ ถ้าจัดราคานะครับถ้าจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ 510,000 บาทผ่อนอยู่ประมาณ6 ปีก็ 10,000 บาทพอดีนะครับอันนี้คือฟรีดาวน์นะครับ คันที่2นะครับเป็น Isuzu D-Max ปี 2010 ตัวนี้น่าจะ 17 นะครับ 16 17 หน้านี้ All New ได้ล้อแม็กชุดแต่งนะครับ ยางแม็ก นะครับ ราคา 475,000 บาทสีขาวเป็นตัว Highlander นะครับ ก็เป็น 1.9 1.9L นะ 1.9L แล้วนะครับ แต่ถ้าใครชอบนะครับรถ4ประตูเกียร์ออโต้ คันนี้ สวยๆ คันนี้ปี 17 เหมือนกันนะครับ All New นะ แม็กเดิมยางเดิมนะครับนะแต่รถโดนเหมือนจัดทรงมานิดหนึ่งนะครับไม่สูงมากเป็นตัว Highlander นะครับ เป็นตัว Highlander แต่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ นะถ้าไปจัดทรงลงแม็กเนี่ยจะสวยนะครับตัวนี้ นะเกียร์ออโต้นะใครชอบเกียร์ออโต้นะครับขับสบาย นะไม่เหนื่อยอายุเยอะแล้วนะก็ ใช้เกียร์ออโต้ มาในป้ายชลบุรีเดี๋ยวก็เปลี่ยนป้ายนะเพราะว่าได้เข้ามาใหม่ตัวนี้นะครับยังไม่เปลี่ยนป้ายเดี๋ยวเปลี่ยนป้ายเข้ากรุงเทพนะครับ นะ 500,000นะครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 575,000 บาทยังไม่ถึง 580,000 นะ 575,000 เกียร์ออโต้นะครับเบาะภายในหุ้มหนังนะตัวนี้เป็นตัว Z นะครับเป็นตัว Z เกียร์ออโต้นะครับ นะออปชั่นครบๆแล้วนะครับในเรื่องของการใช้งานนะครับ 575,000 บาท4ประตู All New เกียร์ออโต้ตัวนี้นะครับเป็น 1.9 Z โฉม64 ปีนะครับเป็นปี 2017 นั่นแหละ60 ปีตัวนี้มีระบบ EC นะครับ ป้องกันกันเลยแต่เพราะว่าเกียร์ออโต้ข้อสังเกตนะถ้าเป็นเกียร์ออโต้มันจะมี EC มาให้นะครับ แต่ถ้าเป็นเกียร์ manual หรือว่าเกียร์ธรรมดาบ้านเราก็จะไม่มี EC นะครับ นะ มาดูอีกคันหนึ่ง นะ Highlander ยกสูงนะครับล้อแม็กสวย นะคือตัวนี้ต้องพิเศษนะหล่อทั้งนอกทั้งใน นะครับ519,000 บาทนะครับตัวนี้ปี 17 ไมล์ 20,000 กว่าไมล์ 30,000 นะครับ ปี 17 ไมล์แค่ 30,000 นะนะครับ 30,000 หน่อยๆนะครับ หล่อข้างนอกและก็หล่อข้างในนะหล่อยังไงเดี๋ยวมาดู ตัวนี้ ถูกใจนะครับผมคนหนึ่งนะที่ชอบฟังเพลงในรถอะนะครับ บ้านไม่ได้อยู่ใกล้ชุมชนเท่าไหร่เปิดเสียงดังได้นะครับไม่หนวกหูแต่เวลาบางที ช่วงงานช่วง เทศกาลก็ชอบนะชอบเปิดในรถมันเท่ดีแหละ นะครับตีตู้เครื่องเสียงให้เรียบร้อยนะครับพร้อมดอกลำโพงดูเต็ม ระบบเลย นะครับกระหึ่มแน่นอนตัวนี้ไม่ต้องห่วง นะแต่ผม โชว์ตอนนี้ไม่ได้นะครับ ลูกค้าค่อนข้างเดินอยู่ มีตัวขับนะครับ power amp 2ตัว นะครับขับกลางแหลมแล้วก็ขับซับ ปีปรับนะครับมีพอร์ต USB เชื่อมต่อ เล่นเพลงผ่านพวก iPad พวก โทรศัพท์มือถือได้ นะ เบาะก็ตกแต่ง ให้เป็นลักษณะแบบสปอร์ตนะครับ นะลายดำขีดแดง เป็นเบาะหุ้มหนัง PVC นะครับ หล่อภายนอกภายในนะครับตัวนี้ 1.9L เหมือนกันนะครับใครชอบ นะรถใหม่ไม่น้อยปี 2017 คือแต่งไม่ได้รกอะไรมากนะครับนะนั่งได้ด้วยนะเบาะลงก็นั่งได้นะครับ ตีตู้ให้เรียบร้อยเครื่องเสียง นะ entertain เต็มที่ตัวนี้ สภาพสวยนะครับเดิมโครงสร้างหลักนะครับโครงสร้างหลักเดิมเครื่องเดิม นะสวยๆตัวนี้ไม่แค่ 30,000 กว่า 519,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้ล้นๆจัดไฟแนนซ์ได้เต็มๆนะครับไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มชุดล้อหมงช่วงล้อแม็ก นะ สวยยางใหม่ ใครชอบนะครับนะคันนี้พิเศษนะครับ 519,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้ล้นฟรีดาวออกได้ นะครับออกรถฟรีดาวได้เลย เป็นตัว Highlander นะครับ ให้ดูภาพรวมๆไกลๆหน่อย นะ นี่ อันนี้ก็ปี 17 เหมือนกันนะ ปี 16 17 นะครับโตโยต้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของโตโยต้าตัวนี้เป็น 2.4e นะครับเป็นตัว 2.4e ปี 16ไฮเป็นตัว Prerunner เหมือนกันตัวยกสูงนะครับ ยางนิตโตะนะครับล้อแม็กเดิม นะใส่ยางนิตโตะเข้าไป นะครับตัวนี้ราคา 465,000 บาท นะครับ สำหรับใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Toyota นะครับต้อง Revo นะสวยหล่อ แรงประหยัดนะครับ หนึบด้วยช่วงล่างใส่ยางตัวนี้ มันดูวิ่งแล้วมันมั่นคงดีนะครับมันจะไม่ร่อน ยางใหญ่ขึ้นมา หน้ามันกว้างขึ้นแหละนะครับ ตัว Prerunner ตัว E มาอีกคันหนึ่งก็เป็น E Plus นะ อันนี้ก็ปี 16 เหมือนกันนะครับราคาเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับเพราะว่าได้ไฟโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ไฟ LED เป็น ไฟ Daytime Running Light มาแล้วนะครับอันนี้ก็ 479,000นะ ปี 16 เหมือนกันเป็น E Plus นะตัวนี้ออปชั่นเพิ่มขึ้นมาเป็นไฟ โปรเจคเตอร์นะครับ 479,000นะครับคันนี้น่าใช้ นะออปชั่นตัว E Plus จะมีกล้องด้วยนะครับกล้องหลังนะครับนี่ สภาพสวยนะครับผมการันตีความเดิมให้นะครับทุกคันเข้ามาดูมาชมไม่ชอบนะครับถ้าใครโอนจองมาแล้วมาดูรถไม่ชอบก็คืนจองกันไป นะครับ สบายสบาย ประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่ชอบหารถ กึ่งประมาณรถกึ่งครอบครัวได้ นะแนะนำ4ประตูเกียร์ออโต้นะครับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับผู้สูงอายุ นะขับขี่ปลอดภัยขับง่ายแม่บ้านขับได้นะครับ เกียร์ออโต้ขับง่ายอยู่แล้วนะครับ ออโต้ขับง่าย นะคนขับ ไม่เหนื่อย ต้อง2คันนี้นะครับ ปี 16นะ double cab Prerunner ออโต้สีขาวรถแฝดเลย2คันนี้นะครับราคา 520,000เฮ้ย 540,000ขออภัยนะครับ 520,000ขายไปแล้ว นะครับ นะเหลือ2คัน 540,000 2คันนี้สภาพ ใกล้เคียงกันนะ เลขมงเลขไมล์เลทเดียวกันนะครับ ราคาก็ใกล้เคียงกันให้ดู4ประตูนะครับ พวงมาลัยเป็น multi นะ เนี่ยจอ กล้องถอยให้ เป็นจอถอยนะครับ built-in ให้เรียบร้อย DIY ใส่ เกียร์อัตโนมัตินะครับ นะ โตโยต้านะครับ เป็นรถที่อยู่คู่ คู่บ้านคู่เมืองเราแหละพูดง่ายๆนะครับเกือบมีทุกหลังคาแล้วตอนนี้ นะ บ้านไหน โดยเฉพาะต่างจังหวัดนะครับแทบจะทุกหลังคาเรือนนะครับไม่โตโยต้าก็อีซูซุนะครับ 80% ของหมู่บ้านนั้นๆนะ หลังคาแครี่บอยสวยนะครับหลังคาแครี่บอยเป็นซีรีส์เป็น แครี่บอยซีรีส์เป็นน่าจะเป็นซีรีส์7นะครับนี่ได้ไฟแบบ เป็นไฟเบรกแบบ LED มาให้ด้วยเห็นไหม สวยนะครับไฟแบบนี้นะครับมันเหมือนกับเป็นรถ มันเหมือนกับเป็นรถแวนเลยนะครับ ทั้งสองคันเลย นะสวยนะครับสองคันนี้ 540,000นะครับใครชอบ นะ มาตัวอีกคันหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็สีขาวเหมือนกันนะครับสีขาวเหมือนกัน ก็เป็นตัว E เหมือนกันนะครับ สองคันนี้น่าจะปี 17จำ ไม่ได้แล้ว นะ ราคา ปี 17 จริงด้วยนะครับนะปี 17 นะครับเกียร์ออโต้เหมือนกัน ราคา 585,000 บาทนะครับ นะอัปเดตกันอันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะเข้ามาไม่นาน ไม่หัวเดียวนะครับใครชอบ 2.4 ต้องคันนี้นะครับถ้าเป็น 2.4 2.4J คันนี้เลยนะครับ 2.4J คันนี้เลยราคา 349,000 บาทนะครับราคานี้ ปี 16 นะครับส่วนที่ใครที่ชอบของแรงต้อง 2.8J หัวเดียวเหมือนกันผมมีนะครับ 2.8J ราคา ก็ประมาณ 435,000 น่าประมาณนี้นะครับ อีซู4ประตูมีไหมมีนะครับแคปโฟ นะ ก็ใส่แคลิบอยซีรีส์7มาให้ด้วยนี่ นะครับ มีไฟนี่ให้ด้วยนี่ ครับเป็นไฟเบรกแบบ LED ให้ตู้ของแคลิบอย ไล่ฝ้าให้เรียบร้อย นะตัวนี้ราคาไม่แพงนะ 480,000 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตัว Isuzu 1.9S นะครับ นะ นี่ได้เบาะหนังแล้วนะครับได้เบาะหนังแล้ว สไตล์นี้ก็น่าใช้นะเป็นรถครอบครัวนะครับขึ้นลงง่ายคนแก่เด็ก นะครับหรือบรรทุกสิ่งของสัมภาระก็ไม่ โดนลมโดนแดดโดนฝนนะครับ เกียร์แมนนวลนะตัวนี้นะครับ ทำงานได้ฟิล์มเฟิร์มติดให้เรียบร้อยรถสภาพสวยถุงพลาสติกยังไม่แกะเลย นะเบาะหนังแท้เป็นหนังแท้ด้วยนะ หุ้มหนังแท้ให้สวยๆนะครับ มารถถ้าใครชอบที่จะไปวิ่งงานหรือว่า สร้างอาชีพก็ประมาณนี้นะ เนี่ยราคาน่าจะอยู่ประมาณ 415,000 บาทนะครับตัวนี้ปี 17 ด้วย นะครับ แคปแคลิบอย 2.4e เหมือนกันตัว E ขายดีนะครับเพราะว่าตัว E เนี่ยราคาป้ายแดงมันไม่ค่อยสโดดมันเหมือนตัวท็อปนะใกล้เคียงกันออปชั่นนะครับแตกต่างกันภายในนิดหน่อย นะ 415,000 บาทนะครับคันเมื่อกี้คันนี้ปี16นะครับ ปี16นะ เป็น 2.4J แต่ได้แม็กนี่ ปี16นะครับ 2.4J นะ แต่ได้ล้อแม็กนะคันนี้ใครชอบนะ เอ้ยภายในก็เป็นเบาะหนังแล้ว มีพรมกระดุมเข้ารูปให้เรียบร้อยนะครับไม่ใช้งานมาอยู่ที่ 150,000 ราคาตัวนี้ 440,000 นะครับ 440,000 อ่ะ โครงสร้างเดิมนะครับ มา อันนี้คืออัปเดตรถกระบะให้ดูนะครับคลิปนี้ รถกระบะใช้งานรถกระบะครอบครัวรถกระบะทำกิจ รถกระบะขับเท่ๆก็มีนะครับใครชอบของแต่ง ของจัดทรงให้เรียบร้อยหรือ ไม่ต้อง แต่งเติมเสริมอะไรเพิ่มนะครับเอาไปเท่ได้นะครับ Isuzu D-Max 1.9Z คันนี้เกียร์ manual เกียร์ manual นี่มันขับสนุกนะครับ คนชอบรถซิ่งคนชอบรถแต่งต้องเล่นเกียร์ manual นะครับไม่งั้นไม่ทันกินเขา นะ นี่ นะครับ มีจอมีกล้องหลังให้เรียบร้อยนะครับเกียร์ manual 6 speed นะ เบาะภายในหนังนะครับสวยๆถุงพลาสติกยังไม่แกะเหมือนกัน นะตัวนี้จัดส่งให้เรียบร้อย นะครับมี Defi ให้ตัวหนึ่งนะครับเป็นวัดอะไร วัดโบนะครับนะ วัดบูธของโบให้อันหนึ่ง นะแม็กยางลงให้เรียบร้อยนะครับแม็กไม่เบียดไม่ดุ้งนะครับสวยๆ คันนี้ก็คือ ทั้งท่งทั้งท่อจัดให้เรียบร้อยนะครับคือเท่เลยนะตัวนี้ นะถูกใจเลย ราคานะเดี๋ยวผมบอกนะครับราคา 580,000 เองนะคันนี้ราคา 580,000 เองนะครับรถปี 15 นะตัว 1.9Z นะครับ นะ วีโก้แชมป์ก็มีนะครับปี 14 นะครับวีโก้แชมป์ปี 14 ราคา3 กว่า นะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ถึง 8,000 นี่แหละนะ7,000 กว่า นะครับ ปี 1413 มีวีโก้แชมป์นะ ตัวทนตัวหนึบตัว แรงนะ วีโก้แชมป์ ตัว cab ด้วย รถ cab 300,000 กว่า 370,000 380,000 นะครับ Fortuner นะรถครอบครัวขนาดใหญ่ 7 ที่นั่งเป็น PV ยอดฮิตยอดนิยมนะครับสีขาว นะครับมีสีขาวสีขาวมุกนะครับนะ สีขาวมุกปีตัวนี้น่าปี11นะ ถ้าผมจำไม่ผิดสีแบบนี้ ขาวมุกตัวนี้ปี 11 นะครับ ปี 11 639,000 บาทนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 3.0V ขับ 2 นะ สวยสีขาว นะส่วนปี 13 เครื่อง 3,000 ขับ 2 เหมือนกัน ราคา 619,000 บาท ไม่ใช่สีขาวแล้วตัวนี้เป็นสีเทานะครับ รถครอบครัวนะวันนี้อัปเดตแถมอัปเดตรถครอบครัวให้ด้วยแล้วก็มีสีขาวอีกคันหนึ่งด้วยเป็นปี 13 นะครับ คันนี้ปี 13 น่าจะอยู่ 6 หน่อยๆนะครับ 649,000 นะครับ ตัวนี้ก็สวย นะขาวมุกนะครับ นะขาวมุก วันนี้ขออนุญาตอัปเดตไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูทีหนึ่งผมมีอยู่ด้านหลังเพียบเลย นะด้านหลังเพียบเลยนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตด้านหลังให้ดูนะครับวันนี้ก็ ขออนุญาตนะครับลาไปเท่านี้ใครสนใจคันไหนอยากดูรุ่นไหนก็ทักทายกันเข้ามานะครับโทรสอบถามมาที่เบอร์ 0961499985 แล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดในการอัปเดตข่าวสาร นะครับและรถยนต์เข้าใหม่วันนี้ก็ลาไปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ